ผมมีอาการแสบตาน้ำตาไหล และคันลูกในตา ก็ตั้งแต่ ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ เอร่าลูทีน ผมกินวันละสองเม็ดก่อนนอนตามที่เขาแนะนำก็กินได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะเลยครับ
กินอยู่ประมาณห้าวัน อาการของผมคือดีตาไม่แดง ไม่คันตาไม่เคืองตา ต้อก็ยุบนั่นแหละที่ผมใช้
ที่รู้อ่ะสองกล่องแรกอ่ะ รู้ผล
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันจะมองชัดขึ้นไง จากตอนที่ว่าเราดูเลขไมล์รถจะต้องจดทุกเที่ยว
ครับ
มันมองไม่เห็น อันนี้รู้สึกว่าพอหมดสองกล่องเอ๊ะดีเราบอกให้แฟนบอกว่ามันดีเว้ยสั่งมาให้อีก
ได้ไปสามกล่องรู้สึกอาการดีขึ้น ตาหายเจ็บ ตอนนี้ต้อเนื้อก็เริ่มถอยออกมาแล้ว ก็คิดว่าจะสั่งกินเรื่อยๆจนกว่าต้อจะหายนะคะ
ไปเช็คโรงพยาบาลอุบัติเหตุตาทุกเดือนนะฮะ พอสแกนออกมาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยต้อตัวนี้มันลดลงไป ต้อเนื้อมันลดลงไป หลังจากที่ผมกินลูทีนเอล่าตัวนี้มาสามสี่เดือน เคยคิดจะไปผ่าตัด ผ่าตัดต้อเนื้อออกเพราะมันรำคาญมาก ตอนนี้ผมซื้อให้พ่อกินด้วยครับ บอกฝากบอกเพื่อนๆนะฮะ
ผมเจอทานได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็ต้อลมหายนะครับผม ต้อลมหาย แล้วก็ทานไปกี่ ถ้าทานไปทานไปประมาณสองกล่องนะครับ อ่าสองกล่องนะครับผมก็ก็ดีขึ้นนะครับ สายตาชัดเจนนะครับผม ชัดมาก ชัดจนแบบว่าไม่ต้องใส่แว่นสายตา
หนึ่งกล่องแรกกินแล้วรู้สึกสายตาดีขึ้นขับรถกลางคืนได้ ก็สั่งมารอบอีกรอบก็ยังกินไม่หมดก็ยังเหลืออีกแผงหนึ่งกับอีกสี่เม็ดตอนนี้สายตาดีขึ้นนะครับ สายตาที่เคยผ้ามัวต้อลมก็รู้สึกว่าไม่ระคายเคือง มองอะไรก็ชัดแจ๋วผมไปลองเช็คสายตาแล้วสายตาลดลง ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ได้หมดหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คืออาการเคืองตาคันตาค่ะ น้อยลงแล้วก็อาการตาแห้งน้อยลงนะคะพอหมดกล่องที่สองอะค่ะ รู้สึกได้ทันทีว่าตาตัวเองไม่ไม่แห้งเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็เวลาถอดแว่นก็คือมองชัดขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะไปตัดแว่นอีกรอบนึงนะคะ พอวัดค่าสายตาอีกรอบนึงตกใจ เพราะว่าค่าสายตาที่จะตัดแว่นนะคะเป็นลบเจ็ดสิบห้าก็คือค่าสายตามันลดลงเป็นลบเจ็ดสิบห้านะคะ ก็เลยนึกถึงรูทีน